ฟู้ดแพนด้าพร้อมส่งสินค้าจากร้านค้าชั้นนำ สั่งเลยที่ฟู้ดแพนด้า
ถูกใจสายรักการเรียนแน่นอนค่ะ กับ application กระดานไวท์บอร์ดออนไลน์โต้ตอบกันได้แบบเรียลไทม์ application นี้นะคะจะทำหน้าที่เหมือนกระดานไวท์บอร์ดค่ะ สามารถเขียนข้อความจดโน้ต แชร์ความเห็น หรือว่าโต้ตอบกันได้แบบเรียลไทม์บนหน้าจอ iPad หรือว่า iPhone ค่ะ คุณเนี่ยสามารถวาดอะไรลงไปในนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใส่รูปภาพ ใส่เพลง ใส่ลิงก์เว็บไซต์ก็ทำได้ค่ะ ทุกคนเนี่ยสามารถไลฟ์ได้ไปพร้อมๆกันแบบเรียลไทม์เลยค่ะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ ตัวดินสอเนี่ยสามารถปรับไซส์ปรับหัวดินสอได้ตามความชอบ มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะซูมจะขยายบนข้อความบนกระดานก็ทำได้ หรือว่าจะ record วิดีโอเอาไว้ดูทีหลังเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยพอจะมีแอปอะไรดีๆมาแนะนำอย่าลืมติดตามวันละแอปกับพลอยนะคะ
สั่งได้ตามใจนึกที่ช็อปจากฟู้ดแพนด้า เปิดแอปแล้วสั่งเลย
รู้ยัง ฟู้ดแพนด้าสั่งสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ยังได้ นี่ก็ได้เหมือนกัน ไม่ได้ส่งแค่อาหารยังมีสินค้าอื่นจากร้านดังเพียบ เปิดแอปแล้วสั่งเลย